ครับเรียนอยู่กับเจ้าปลานีโม่ของเราครับวันนี้อ่า อ่ามันจะมานำฝูงสัตว์เดินเข้ามากันนะครับ โอ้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 เนี่ย กับเจ้าหมาขนปุยตัวนี้ เห่านะครับ เอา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  เอา เนี่ยกับเจ้าหมู หมูเดินนี่ครับหมูเดิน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 เนี่ยหมูเดินหมูเดินหมูเดินนะครับ อ่าเดินนะครับเดินนะครับเดินนะครับ เนี่ย อ้าวมีอะไรครับมีควายควายตัวนี้ อ่า โอ้โอ้โอ้เดิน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  โอ้โอ้ ควายกับหมูล้มไปแล้ว อ่าสิงโตก็มาครับสิงโต เออโอ้สิงโตก็ล้มอีกตัวนึงครับ มีเจ้าทีเล็ก อ้าวเนี่ยก็ซิล่า เอาเดินตามกันเลยครับ เจ้าไดโนเสาร์พีเตอร์ตัวนี้เอาเดินนำหน้าหน่อย เออ อ๋อมีครับเด้ ท้องมันหมดโอ้ล้มไปตัวแล้วครับตอนนี้เอานอนข้างถนนเต็มเลยครับตอนนี้อ๋อ อ๋อ แน่ เดินเดินกัน อ๋อกับเจ้าลิงชิมแปนซี อ๋อไดโนเสาร์คอยาวอีกตัวนึงครับ เน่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 ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย